แล้งนี่เขากล้าเสี่ยงปลูกบ่
มีตาคนเดียว
ตา
บ่มีมีแต่คนผีบ้า
มีตาคนเดียว มีคนที่บ้าคนเดียว
ทำไมลุงถึงกล้าปลูกกันเพราะอะไรมีมีของดีไหมน่ะ
บ่มี มีของดีมียาตัวเนี่ยเออ
อ่าตัวไหนตัวไหนยาตัวไหน
นี่นี่ตัวยาตัวเนี้ย
อาหารพืช My
นี่เอาเอา
มัน
มี
Plan
เสริม
ตัวไหนบ้าง
มันที่นั่นเนี่ย มันที่แบบว่าจังไงล่ะ มันที่เสริมได้
ชุดนี้ ชุดนี้ยังไม่ตาชุดนี้
อืมชุดเนี่ย
ใส่อะไรมั่งอ่าใส่เท่าไหร่บอกสิวิธีการ
เอานี่นี่นี่ตัวตัวจะแม่นเฮ็ดให้ใส่ตัวไหนมึงใส่ตัวไหน
ก็ ก็นี่ ก็แขกก็จะใส่ให้ตาเนาะเป็นคน
อืม
ปรุงแล้วก็บำรุงเอง
ใช่
อืม
คุณตามีหน้าที่ฉีด
อืม
กับกับเรากับ
เออ
กับเอ่อช่างจ้อนเป็นมือขวาตาเลยที่มาคอยดูแลไร่ข้าวโพดแปลงนี้ ก็จะใช้ไมแพนหนึ่งแคปซูลอ่าตัวไมแพนสองนี่ก็จะเป็นสามสิบซีซีตัวนี้จะเป็นไมแพนหนึ่งก็คือไคโตซานตัวนี้นะคะสามสิบค่ะ เพราะว่าใช้แบบไม่ต้องเสียดายเลยนะคะ ของเรามีแต่สร้าง
สุดยอดสุดยอด อืม
มีแต่บำรุง มีแต่เร่งให้เจริญเติบโต
อืม
แล้วก็ที่สำคัญ
ตัวนี้ทำไง
นี่ My Power Flat ขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องแทรกซึมและก็นำพาอาหารเอ่อเข้าไปสู่ต้นยันรากอย่างรวดเร็ว แล้วก็โตไวด้วยเนาะ
ตัวไหว
ไอ้นี่พันธุ์อะไรนี่
อันเจ็ดแปดเก้า
แปซิฟิก 789
เก้า
อืม
อืม
เห็นไหม
เจ็ดแปดเก้าครับเจ็ดแปดเก้า
อ่าอันนี้ด้านนี้จะเป็นแปลงนี้จะฉีดพ่นชุด My Plan นะคะ นี่ เซตนี้เลย
ล่าสุดหมัดหมัด
หมาดๆนะคะ แล้วก็
ดีดีดีหลีมันจะสุดยอด
ดีเลยสุดยอด
ดูว่าสุดยอดเออสุดยอด
แล้วอยากไปดูไหมด้านที่ไม่ได้ฉีด
เออ
เป็นยังไง
ไปดูแปลงใต้ก็ได้
ไปดูด้านที่ไม่ฉีดไหม
เออ ไปดูแปลงใต้ไป
แต่ทีนี้ตัวนี้นะคะ
มัน
เซตนี้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท PSK ของเราได้ทำมาให้กับสู้กันทักทุกฤดูกาลทนแล้ง ทนฝน
ทนหนาว
ทนหนาว ทุกสภาพอากาศ เป็นไงท้าพิสูจน์แล้วว่า
ดีเดี๋ยว
การปลูกข้าวโพดผ่าแล้ง เป็นยังไง
เยี่ยม
บ้าเขาว่าบ้าเลยแต่เขาว่าบ้าเลย
ผ่านไหม
ตัวบ้า
ไม่บ้าแล้วเราบ้าที่จะใช้ชุดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวได้จักหน้อย เขาว่าพวกยังหาจะดี เดี๋ยวนี้กำลังบ้า
เป็นไง นี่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 ใครก็บอกว่าใครก็บอกว่าพ่อใหญ่งานะ
บ้าเขาวโพดเออ
เป็นบ้าเหรอททำข้าวโพดปีนี้เขาไม่ทำกัน
เออ
มันแรงแต่คุณตาสง่าบอกว่าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าให้ใช้เซตนี้ นี่ My Power Set หรือ My Plan ของเราเซตนี้นะคะ เป็นไง
แล้วแล้วแล้วก่อนที่จะฉีดหนอนลงเยอะด้วยนะ
ใช่หนอนลงเยอะ
พอพอ
นี่บ่มีพร้อมนี่
พอได้ฉีดปุ๊บ
ตอนนี้
หายทันทีใช่ไหมตา
อันนี้นะ
เออบ่มีมันนอนพร้อมด้วย
ไม่มีหนีเลยครับ
นี่ค่ะ
หนีเลย
อืม
แล้วรากนะคะ
หนีหนอนด้วย
ลากพร้อม
ลากออกสองกันเลย
รากนะคะสองชั้นสามชั้นรากจะแข็งแรงมากเลยค่ะ
ต้นน่ะจะพักดูมันมีบ่มีท่าบ่บ่มีท่า